หาเงินเติมเน็ตก่อน พันเก้า บ่ทันกินข้าวเที่ยง หวัดดีค่ะ ห้าล้านดวงใจ สี่ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ทางพี่ก็ขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆ ใช้ยาแสงหมึกทา อั่น ขาเจ้าของเล็บดำเบิดพี่น้อง มันไปจุ่มสำลีแล้วมันถูกเล็บเบิด ยาแสงหมึกแบบนี้ มันถูกแล้วมันแหล่ แหล่ <laughs> มันแหล่เบิดเอาโลด <laughs> ยาแสงหมึกมันทามันนั่นบ่ออก เอามาทาแผล มันก็เลยถูก มีเงินนี่ไปหาซื้อโทรศัพท์ใหม่ เอามาเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี เจ้าของ เพราะว่าข้อยมีอยู่โทรศัพท์อยู่สามเครื่องก็บ่มี เอฟ ซี สามเครื่องก็สามบ้านเลยบ่มี เอฟ ซี ซั้นเดะ ต้องไปซื้อมาใหม่มันค่อยสิเฮ็ด เอฟ ซี ได้ คันซื้อมาใหม่ก็สิเอาของเก่าเฮ็ด เอฟ ซี ดอก เอาของใหม่ก็ไว้ถ้าเปลี่ยนอันนั้น เพราะว่าแบตเตอรี่มันเริ่มบวมแล้ว แบตเตอรี่เริ่มบวมแล้ว เห็นเขารุ่นเขาโฆษณาเขาว่า อั่น มิจฉาชีพเข้ามาบล็อก บล็อกกลับ อยากได้รุ่นนั้น <laughs> รุ่นบล็อกกลับน่ะ <laughs> เวลาเรากดผิดมันจั่งค่อยบ่ไป อั่น อันนั้น <laughs> เวลาเรากดผิดมันก็ล็อกกลับโลด คันเป็นมิจฉาชีพมันสิเป็นจั่งซั้น เห็นเขาโฆษณาก็เลยอยากได้ซั้นเดะ อยากได้อยู่อันจั่งซั้น เขาว่า Samsung ติ เห็นเขาโฆษณาอยู่ในคลิปบ่อยบ่อย อยากได้อยู่ดอก คันมันนั่นบล็อกกลับให้ พวกมิจฉาชีพบ่ได้มาหลอกลวงเรา คันจั่งซั้นอยากได้อยู่ เดี๋ยวเก็บเงิน เก็บเงินนั่นไว้เดือนละพันละพันก่อนสิไปเอา เก็บเงินไว้เดือนละพันสิไปเอา อั่น ที่มันล็อกกลับนั่นล่ะ สิได้เอา อั่น อีกเครื่องหนึ่งเอาไว้ท่าไปหาหมู่หาพวก เครื่องใหม่ก็จั่งค่อยถ่าย ถ่ายเทอุปกรณ์ของเราเข้าไปอยู่ในเครื่องใหม่ เอาเครื่องเก่ามาไว้ท่าเฮ็ดแนวอื่น ขอบคุณแปดล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณแปดล้านดวงใจบ่ทันได้อั่นเดือนนี้ยังบ่ทันได้อั่นพออั่นห้าสิบเหรียญอยู่น่าที่เขียนหนึ่งว่าแต่ได้สามสิบเอ็ดเหรียญหนึ่งเมื่อวานนี้คุณลาลามาโยนให้เติมขึ้นมาก็ได้เขาบ่ทันอัปเดตเขาอัปเดตกันว่าสิได้เติมขึ้นมาอีกค่ะเออรู้แล้วลูกรู้แล้วรู้แล้วนอนซะนอนซะลูกนอนนอนนอนเออไปนอนซะเออกินแล้วนอนนะลูกนะไม่ต้องมากินแล้วนอนมาอ่อนดีดีเจ้าเสือก็ได้มาอ่อนมาอันนั่นมาเกาะอยู่โต๊ะว่าเจ้าของมาแล้วออกไปข้างนอกมาฮ้องมาซอเฮาว่าเจ้าของมาแล้วเจ้าของไปเที่ยวมาแล้วมาประจำประจำเอิ้นว่าซั่นบอกไปนอนนู่นไปนอนนู่นย่างง่อมๆไปนอนนั่นอยากคันไปทางใดมาสิมาฮ้องว่าซั่นอยากรู้ว่าบอกเฮาอยากเว้ายังเว้าบ่เป็นคาแต่ฮ้อง <laughs> เขาเว้าบ่เป็นเขาได้แต่ฮ้องแต่เขาฟังออกอยู่เดะพี่น้องเขาบอกเราบอกไปนอนเขาก็ไปแล้วนะ <laughs> คันบอกให้แล่นจั่งซี้คันบอกว่าวิ่งวิ่งวิ่งสิโอ้แล่นหัวตักซักง่อมไปเขาก็ฟังเราออก